ครับ นะครับ วันนี้จะชี้ตำหนินะครับเหรียญ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับรุ่นสี่นะครับ ซึ่งนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงบริสุทธิ์นะครับ ทองแดงแบบ ที่ผ่านการหลอมด้วยนะครับเตาหลอมแบบ เตา ถ่านนี่นะครับ เป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับ โดยรุ่นสี่นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ ภาพแบบนะครับภาพแบบที่นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้วาดแบบนะครับเป็นการวาดจาก นะครับรูปถ่ายนะครับพระอาจารย์ฝั้นนะครับเนี่ยเพื่อนะครับนำไปแกะนะครับ แกะแม่พิมพ์นะครับ โดยลักษณะนะครับเหรียญจะเป็นแบบนูนต่ำนะครับ นูนต่ำก็คือเหรียญที่เป็น ลักษณะรูปเหรียญนะครับจะ เหมือนนะครับภาพจะเหมือนจริงนะครับ มี รูปหน้านะครับจะเหมือนจริงนะครับ ลักษณะนะครับเส้นสายนะครับจะนูนวาดเว้านะครับ โดยเฉพาะใบหูนะครับใบหูของ ท่านนะครับจะเหมือนจริงรูปหน้านะครับจะเหมือนครับ พระอาจารย์ฝั้นจริงๆนะครับไม่ได้ไปถอดจาก ของเซียนท่านใดนะครับไม่ได้ไปถอด นะครับแต่ว่าถ้า เหรียญของใครจะมาถอดนะครับจาก พิมพ์ แม่พิมพ์นี้ก็ น่าจะเยอะอยู่นะครับ สร้างในปีศูนย์แปดนะครับลักษณะนะครับของเหรียญเป็นแบบนูนต่ำนะครับ ลักษณะนะครับขอบ นะครับ ยกสูงนะครับเหรียญ นะครับ ด้านหน้านะครับจะนูนจะ ปูมเล็กน้อยนะครับตามศิลปะนูนต่ำนะครับ จะปั๊มนะครับทีละด้านนะครับปั๊มด้านหลังก่อนนะครับ ปั๊มด้านหลังแล้วก็ค่อยมาปั๊มด้านหน้านะครับซึ่งเป็นรูปนะครับรูปพระอาจารย์ฝั้นนะครับ จึงทำให้นะครับ ด้านหลังนะครับอักขระตัวอักษรนะครับจะขยื่นนะครับ ครับ เหรียญนะครับเป็นการแกะด้วยมือนะครับ ตรงนะครับ ตัวอักษรคำว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โรนะครับจะเป็นตัวอักษรแบบเส้นลวดนะครับ เป็น นูนคมนะครับ นะครับสังเกตได้นะครับจะมีนะครับสี่เหลี่ยม รูปขนมเปียกปูนนะครับมีรูตรงกลางนะครับ เกิดจากการแกะนะครับแกะแม่พิมพ์แล้วก็นะครับการหล่อนะครับหล่อบล็อกนะครับเพื่อจะทำการปั๊มนะครับ เส้นสังกตินะครับจะมีลักษณะ คมนะครับ คอลำคอนะครับ จะติดชัดนะครับ ดวงตานะครับเม็ดตาติดคมชัดนะครับนะครับ จากที่บอกนะครับเป็นเหรียญที่ปั๊มด้านหลังก่อนนะครับแล้วค่อยมาปั๊มด้านหน้าครับ อพอปั๊มด้านหน้านะครับจึงทำให้ด้านหลังนะครับเกิดบล็อกขยื่นนะครับจะ ตัวอักขระยันต์นะครับตัวอักษรนะครับจะขยื่นนะครับแต่ จุดพิเศษสำคัญก็คือนะครับวงขอบเหรียญนะครับจะเป็นวงรีนะครับขอบจะ มีเนื้อปิ้นตั้งนะครับ จะปรากฏเส้นขนแมวนะครับ วิ่ง นะครับกระจายนะครับอยู่บริเวณมุมขอบเหรียญนะครับ รูหูเหรียญนะครับเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับจะเป็นวงกลมนะครับเล็กนะครับ ด้านหลังจะปิ้นเล็กน้อยนะครับ นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ ตัวอักขระยันต์ตัวอักษรนะครับจะเป็น พอขยื่นทุกตัวนะครับแล้วก็จะนูนตั้งนะครับเป็นเส้นลวดคมๆนะครับ <coughs> จำนวนการสร้างในเหรียญรุ่นสี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าเป็นทองแดงนะครับจะเป็นลักษณะเป็นทองแดงแบบ ทองแดงด้วยผ่านการหลอมนะครับด้วยเตานะครับจริงนะครับ มีลักษณะนะครับ ถ้านะครับเป็นสีดำก็คือผิวจะเป็นกลับดำนะครับจะไม่ใช่การลมดำแบบ จุ่มน้ำยาเคมีนะครับ จะมีความคมชัดนะครับด้าน ลักษณะถ้าเหรียญไหนนะครับมีการล้างทำความสะอาดนะครับก็จะนะครับ ผิวก็จะเป็นสีน้ำแดงอมม่วงนะครับ สวยงามนะครับที่ท่านเห็นนะครับ ซึ่งนะครับไม่ได้ไปถอดไม่ได้ไปก๊อปปี้ของใครนะครับมีแม่แบบเป็นรูปพระอาจารย์ฝั้นของตัวเองนะครับของ ซึ่งภาพถ่ายก็อยู่ที่วัดนะครับวัดป่าภูธรพิทักษ์นั่นนะครับ ครับก็นำมาฝากเพื่อนๆครับแค่นี้ครับ